สวัสดีค่ะ เชิญทดลอง oppo reno 8z 5G ดีไซน์ทันสมัย ถ่าย Portrait สวยเป็นธรรมชาตินะคะ ดีไซน์นะคะ ฝาหลังนะคะ เป็น Oppo Gold นะคะ กระจก AG Glass นะคะ ป้องกันรอยขีดข่วน กันรอยนิ้วมือได้ดีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบใส่เคสนะคะ แล้วก็มีความบางเบานะคะ น้ำหนักเบาอยู่ที่ 181 กรัมค่ะ ความบางนะคะอยู่ที่ 7.66 มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ ดีไซน์เป็นขอบเหลี่ยมทันสมัยค่ะ ถือจับถนัดมือนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Dual Orbit Light นะคะ คือไฟแจ้งไฟวงแหวนคู่นะคะ จะมีการแจ้งเตือนสถานะเวลามีคนโทรเข้านะคะ จะกระพริบไฟตรงกรอบวงแหวนตรงนี้ค่ะ จะกระพริบถี่ๆนะคะ ถ้าเกิดมีข้อความเข้าก็จะกระพริบช้าๆค่ะ และยังมาพร้อมกับโหมด Selfie HDR นะคะ เป็นโหมดถ่ายรูปกล้องหน้าย้อนแสงค่ะ คุณลูกค้าไปอยู่ในที่แสงน้อยหรือว่าแสงจ้านะคะ ก็สามารถถ่ายออกมาได้สวยรูปภาพคมชัดค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมด Bokeh Flare Portrait นะคะ เป็นการถ่ายรูปหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าเป็นการละลายฉากหลังนะคะ ดวงไฟกลายเป็น bokeh นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นฟองสบู่ค่ะ ถ่ายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Snapdragon 695 5G นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมเพียง 6 นาโนเมตรนะคะ เร็วแรงจัดการความร้อนได้ดีนะคะ ชาร์จไปเล่นไปเครื่องไม่ร้อนนะคะ เล่นเกมก็ลื่นไหลค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการชาร์จไว 33 วัตต์ SuperVOOC นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ค่ะ อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะคะ ชาร์จ 0% ถึง 100% ภายใน 63 นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมด Anti Peeping Mode นะคะ เป็นการปกป้องข้อมูลของลูกค้านะคะ อย่างเช่นเวลามีลูกค้าออกไปเล่นโทรศัพท์ตามที่สาธารณะใช่ไหมคะ แล้วก็มีข้อความเข้า แล้วมีดวงตาคู่อื่นมองมาที่โทรศัพท์ ข้อความของคุณลูกค้าก็จะเด้งขึ้นไปซ่อนไม่ให้ใครเห็นนะคะ แล้วก็ยังมีโหมด Air Gesture นะคะ เป็นการใช้ท่าทางนะคะ สั่งการด้วยท่าทางค่ะ ปัดขึ้นปัดลงนะคะ ใช้การได้ 4 แอปด้วยกันนะคะ มี TikTok Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ค่ะ และยังสามารถใช้รับสายหรือปฏิเสธสายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ RAM Expansion นะคะ เป็น RAM 8 กิกนะคะ บวกอีก 5 กิก เป็น 13 กิกะไบต์นะคะ ROM อยู่ที่ 256 ถ้ายังไม่พอนะคะ สามารถเพิ่มได้ถึง1 TB นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมด Super Power Saving Mode นะคะ เวลาใช้งานนะคะ แล้วแบตเตอรี่เหลือ 5% คุณลูกค้ายังสามารถใช้งานได้อีก 6 แอปด้วยกันค่ะ